บุรีรัมย์ครับดักบอลอีกครั้งหนึ่งไมคอนพลิกได้ดีเลยครับเปิดพื้นที่ให้ต่อสุพนัท ให้โอ้โหแล้วเป็นไมคอนเลือกปั่นอีกทีนึง ไปเลยครับโอ้บอลจะเสียก็เสียง่ายเกิน 2-0 ไปแล้วครับ
ทำได้สวยเลยครับจังหวะยิงจังหวะนี้ครับของไมคอนครับ2-0ครับนาทีที่33ของเกมนะครับ แล้วมีตัวทำลายจังหวะด้วยนะครับคอยสกิดบอลแต่เดี๋ยวดูจังหวะสุดท้ายขอแดนสักหน่อยครับ2-0นะครับทำให้สถานการณ์หลัง จากนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะสบายใจขึ้นได้พอสมควรแล้วครับ2-0ครับแล้วก็เป็นไมคอนแล้วครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆทำเกมขึ้นมาสุพนัทเนี่ยตรงกลางเนี่ยยิงเลยได้แต่ว่าเลือกจ่ายติดครับสุดท้ายเป็นไมคอน ยิงเข้ามานะครับ เนี่ยครับจ่ายแล้วจังหวะแรกเนี่ยติดนะครับก่อนที่ไมคอนจะยิงมีตัวโฉบตัดนะครับอย่างโบลิงกิที่ก็เกือบจะทำให้เสียจังหวะไปเหมือนกันครับสุดท้ายเนี่ยบอลไม่โดนโบลิงกินะครับกลายเป็นลูกยิงลูกนี้เป็นไมคอนครับ บอลโค้งเข้าไปครับ2-0แล้วครับ ก็เป็นประตูแรกในลีกคัพนะครับของไมคอนด้วยครับ
โอ้ดูจากฟอร์มค่อนข้างร้อนแรงเลยนะครับ ไม่มีชื่อลีกแต่ว่าทุกๆครั้งที่ไปแข่งเนี่ยเจ้าตัวจะไปด้วยตลอดนะครับไมคอน